สวัสดีครับวันนี้อยู่ชลบุรีนะครับสวนเฮียเลี้ยง นะครับสวนทุเรียนตาเลี้ยงชอบจริงๆนะใบเต็มใบแน่นเหมือนเดิมนะใบสวยมากเลย พอของพี่แดงที่เสริงสางเลย โอ้ชอบใบมากเลยใบเต็มแล้วดูดอกดิ โอ้นี่ ดอกน่าจะบานช่วงตรุษจีนครับเนี่ย นู่นดูดอกในต้นเขาดิ ไปไม่หมด ต้นนี้ว่าจะแบก100 กว่าลูกอยู่ครับ ต้นนี้ผมจะแบก100 กว่าลูกอยู่โอ้โห ดูเฮียเลี้ยงไว้ดินี่นี่นี่ โอ้ สวยงามจัด ดอกก็สวย ใบก็เต็มใบสวยเต็มอยู่ อันนี้อ่ะ มีพอเลยไม่ต่างกันเลย ใบเต็มแน่นอยู่นะครับดอกก็เหมือนกัน เป็นราวเลยระยะเลยนะครับผม นี่ เต็มเลยโอเค สวนทุเรียนตาเลี้ยงที่เกาะโพชลบุรีนะครับผม โอ้ดอกสวยอะทุกต้นเลยไว้ดูต้นนี้อีกใบมาแล้วด้วย นี่ เนี่ยใบมาแล้วครับยอดอ่อนมานะครับขณะที่ดอกใกล้จะบานนะครับ นี่ ดอกใกล้จะบานแล้วดอกบานตรุษจีนนี่เริ่มมีบานบ้างแล้ว เยี่ยมเนี่ยตามระยะเลยใบมา ดอกใกล้บาน เขี่ยใบจบแล้วด้วยใบเริ่มกลางแล้ว ดอกสวย ใบสดนี่ครับ
ตอนนี้เป็นคิวของหมอต้นแล้วเด้อ
ครับ
คิวของหมอแล้วเด้อทีนี้ หมอที่เด้อ
<laughs> ครับ อ๋อต้องใส่แมสนะครับใส่แมสนี่กัน PM หรือกันฝุ่นครับ นี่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 เลี้ยงเจ้าของสวนโอ้อันนี้สวยนี่ไล่ตีดอกแล้วครับนี่
รอบที่สามนะครับ
รอบที่สามแล้วใช่ไหมครับ เลี้ยงบอกว่าตีดอกรอบที่สามแล้วครับ
อะไรเยอะขนาดนี้วะ
โอ้โหดูดอกที่แต่งทิ้งดิ นี่ ดอกอย่างกับลูกมะกอกใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีก นี่ดูพวงนึงดิ นี่พวงดอกขนาดนี้นี่ดอกอย่างลูกมะกอกเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมาช่วยแต่งบ้างโอ้ไอ้ลูกนี้ขึ้นลูกอยู่ฮะ จะหมดแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหนี่ดอก ผล เนี่ยสุดยอดสวยจัด ต้นนี้ดอกเสมอดีครับเนี่ย ต้นนี้ออกก่อนดอกเสมอ โอเค นี่เคลียร์ใบแล้ว นี่คือการเคลียร์ใบ ผมมาดึงใบมาพอดึงใบมาเสร็จปุ๊บเร่งให้มันกลางเพราะนั้นเคลียร์จบ ระยะที่ใบแบบเนี้ย พอใบมันจบแล้วเนี่ยมันจะดอกบานหางแย้จะขึ้นลูกอะไรนะเขาเรียกว่าขึ้นลูกแบบ ไข่นกกระทาไข่ไก่กำปั้นไม่กระทบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวใบจะเริ่มตื้อตันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ชอบเลยตอนที่ดอกใกล้บานและยอดมาแบบเนี้ยเนี่ย เห็นไหมครับ นี่แนวทางผมแบบนี้ หลายคนกลัวใบผมไม่เคยกลัวใบ ดูดิโอ้โห ยอดสวยงาม นี่ เฮียเลี้ยงไม่จ้างลูกน้องมั่งเลยนะ ทำเองเลย
นี่ทำอย่างเนียนที่สุดแล้ว
อย่างที่สุดแล้ว <laughs> เก็บกิฟเลยครับ
ไม่มีใครทำดีกว่านี้หรอกยอด
จริงครับสวยงามมากเลยเนี่ย ผมชอบดอกมากเลยเนี่ย
เราไม่มีใครทำตีดอกได้
โอ้นี่สเต็ปไว้ดอกผมเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่มีใครตีได้เนียนขนาดนี้หรอก
จริงใช่ปะจริงจริงผมยอมรับเลยเนี่ยโอ้โห ตีไม่มีเหลือตีไม่เสียดายเลยใช่ปะครับ
ตีที่หมดเลยไปถึงให้มาแขวนเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยเลี้ยงตีทิ้งหมดเลยดูดิดูดอกที่ตีออกเดี๋ยวโหเสียดายมากเลย ตี3 รอบแล้วนะครับนี่รุ่นแรกแบบนี้นี่ เยี่ยมเยี่ยม
ตีที่หมดเลย
โอเคเดี๋ยวหลังตรุษจีนเรามาชมดอกบานกันแล้วก็หางแย้กันนะครับแล้วขึ้นลูกด้วย
โอ้ยมีดอกเฮ้ยเหลือไปปลายไว้
ครับ
ไม่มี ล้างเลย